สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำบอร์ดเกมการศึกษาที่ชื่อว่า Code to Learn กันนะคะ Code to Learn คือสื่อกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Unplug Coding ในรูปแบบของบอร์ดเกม เพื่อให้เด็กได้เรียนรู้และเชื่อมโยงแนวคิดการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ด้วยการลงมือปฏิบัติ พร้อมกับฝึกฝนทักษะการทำงานเป็นทีม การคิด การวางแผน การแก้ไขปัญหา การตัดสินใจ และทักษะทางสังคม ผ่านการเล่นอย่างสนุกสนาน และเหมาะสมกับช่วงวัย ดึงดูดใจให้เด็กอยากเล่น และเรียนรู้อย่างมีความหมาย และมีความสุขค่ะ คู่มือการเล่น หนึ่ง เล่ม คู่มือครู และคำแนะนำผู้ปกครอง หนึ่ง เล่ม บอร์ดฮาร์ดดิสก์ หนึ่ง แผ่น บอร์ดกลาง หนึ่ง แผ่น บอร์ดแจ้งเตือน หนึ่ง แผ่น โทเค็นนับรอบ หนึ่ง แผ่น การ์ดข้อมูล ยี่สิบเจ็ด ใบ การ์ดอัปเกรด ห้า ใบ การ์ดภารกิจ เจ็ด ใบ ลูกเต๋า สาม ลูก บอร์ดผู้เล่น ห้า แผ่น แผ่นโปรแกรม ยี่สิบ แผ่น แผ่นตัวเลข สิบห้า แผ่น โทเค็นตัวละคร ห้า ตัว แผ่นลูป ห้า แผ่น บอร์ดพิเศษ ห้า แผ่น แผ่นโปรแกรมพิเศษ ห้า แผ่น โทเค็นผู้เล่นคนแรก หนึ่ง แผ่น หนึ่ง วางบอร์ดกลางและบอร์ดฮาร์ดดิสก์ไว้ตรงกลางโต๊ะ แล้วนำโทเค็นนับรอบวางไว้บนเลขหนึ่งของบอร์ดฮาร์ดดิสก์ สอง วางบอร์ดแจ้งเตือน แล้วเปิดการ์ดภารกิจขึ้นมาสองใบ โดยวางไว้บนบอร์ดแจ้งเตือน จากนั้นวางกองที่เหลือไว้ทางด้านข้าง สาม ผู้เล่นแต่ละคนเลือกบอร์ดผู้เล่น ตัวละคร แผ่นโปรแกรม และแผ่นตัวเลข ให้ตรงกับสีของตัวละครของตัวเอง คนละหนึ่งชุด สี่ สุ่มวางการ์ดข้อมูล คว่ำไว้ตรงกับช่องในบอร์ดกลาง ทั้งหมด สิบสอง ใบ จากนั้นวางกองที่เหลือไว้ตรงกลาง ห้า ให้ผู้เล่นแต่ละคนวางโทเค็นตัวละครของตัวเองไว้บนบอร์ดกลาง ให้ตรงกับการ์ดข้อมูลใบใดก็ได้ หก กำหนดผู้เล่นคนแรก และมอบแผ่นผู้เล่นคนแรกให้ จากนั้นเริ่มเล่นเกมได้เลยค่ะ โดยในเกมนี้จะมีการ์ดข้อมูลอยู่ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ใบ ซึ่งจะมีทั้งการ์ดข้อมูลทั่วไป และการ์ดมัลแวร์ปะปนกันอยู่ ประกอบไปด้วย การ์ดข้อมูลทั่วไป สาม แบบ การ์ดมัลแวร์ สี่ แบบ และการ์ดภารกิจจะมีทั้งหมด เจ็ด ใบ โดยในแต่ละใบจะระบุสัญลักษณ์ในการทำภารกิจเอาไว้ แผ่นโปรแกรมจะมีทั้งหมด สี่ แบบ ซึ่งเราจะใช้คู่กับแผ่นตัวเลขนะคะ โดยแผ่นโปรแกรมแต่ละใบจะมีความสามารถดังนี้ค่ะ เดินหน้า ผู้เล่นขยับตัวละครไปทิศทางซ้ายหรือขวาตามที่ระบุไว้ในแผ่นตัวเลข สแกนไวรัส ผู้เล่นเปิดการ์ดข้อมูลที่คว่ำอยู่รอบบอร์ดกลางขึ้นมาตามจำนวนที่ระบุในแผ่นตัวเลข แต่ถ้าหากเจอมัลแวร์ไม่ต้องย้ายมัลแวร์ไปที่บอร์ดแจ้งเตือน และจะไม่โดนผลของมัลแวร์ที่เปิดเจอนะคะ ดาวน์โหลด เลือกหยิบการ์ดที่ตรงกับช่องที่ผู้เล่นยืนอยู่ หรือช่องใกล้เคียง ซ้ายหรือขวา หลักการใช้การ์ดคำสั่ง เช่น ผู้เล่นกเลือกดาวน์โหลด สอง จึงได้หยิบการ์ดข้อมูล สอง ใบ นำการ์ดข้อมูลไปวางไว้บนบอร์ดฮาร์ดดิสก์ ซึ่งบอร์ดฮาร์ดดิสก์สามารถวางได้สูงสุด หก อัน ถ้าเกินต้องทิ้งการ์ดที่ได้มาใหม่ออกไปทันทีนะคะ แต่ถ้าหากหยิบโดนการ์ดมัลแวร์ จะต้องนำการ์ดนั้นไปวางไว้ในช่องมัลแวร์บนบอร์ดแจ้งเตือน และเกิดผลพลังของมัลแวร์ทันที ซึ่งมัลแวร์แต่ละตัวนั้นจะมีพลังที่แตกต่างกันดังนี้ สปายแวร์ สุ่มเปิดการ์ดข้อมูลใบบนสุดในกองกลาง ถ้าเป็นมัลแวร์จะเกิดผลของมัลแวร์ที่เจอทันที และหยิบการ์ดมัลแวร์ไปไว้บนบอร์ดแจ้งเตือน แต่ถ้าหากเป็นการ์ดข้อมูลทั่วไป ให้นำการ์ดข้อมูลใบนั้นทิ้งลงในกองทิ้ง Worm ทำลายการ์ดข้อมูลในบอร์ดฮาร์ดดิสก์ใบล่าสุดหนึ่งใบ โทรจัน หาการ์ดมัลแวร์รอบบอร์ดกลาง ที่มีตัวเลขสูงสุดมาวางทับ และเกิดผลของมัลแวร์นั้นทันที เมื่อมีการ์ดมัลแวร์มาวางทับการ์ดโทรจัน จะถือว่ามีการ์ดมัลแวร์หนึ่งตัวอยู่บนบอร์ดแจ้งเตือน ในการกำจัดจะต้องกำจัดมัลแวร์ที่วางอยู่บนการ์ดโทรจันก่อน ถึงจะสามารถกำจัดโทรจันได้ แรนซัมแวร์ ล็อกการ์ดข้อมูลในบอร์ดฮาร์ดดิสก์ คว่ำการ์ดข้อมูลใบแรกหนึ่งใบ โดยไม่สามารถใช้หรือถูกทำลายได้ จนกว่าจะกำจัดแรนซัมแวร์ออกจากบอร์ด หากสามารถกำจัดได้ สามารถปลดล็อกการ์ดข้อมูล โดยการหงายการ์ดข้อมูลที่คว่ำอยู่ได้ในทันที กำจัดไฟล์ เลือกทำลายการ์ดข้อมูลใบใดก็ได้ ตามจำนวนที่ระบุในแผ่นตัวเลข หลักการใช้การ์ดคำสั่ง เช่น ผู้เล่นกเลือกกำจัดไฟล์หนึ่งใบ โดยเลือกกำจัดการ์ดข้อมูล ให้นำการ์ดข้อมูลใบนั้นไปไว้ในกองทิ้ง ผู้เล่นขอเลือกกำจัดไฟล์หนึ่งใบ โดยเลือกกำจัดการ์ดมัลแวร์ การกำจัดการ์ดมัลแวร์นั้น เราจะต้องทอยลูกเต๋าตามเงื่อนไขที่กำหนดบนการ์ด ทั้งสีและจำนวน มัลแวร์ที่ถูกกำจัดสำเร็จ จะสามารถเปลี่ยนเป็นการ์ดข้อมูลเพื่อใช้ในการส่งภารกิจได้ โดยโทรจันเท่ากับการ์ดข้อมูลสีเหลือง สปายแวร์เท่ากับการ์ดข้อมูลสีฟ้า Worm เท่ากับการ์ดข้อมูลสีเขียว และ แรนซัมแวร์เท่ากับการ์ดข้อมูลทุกสีค่ะ แต่ถ้าหากกำจัดมัลแวร์ไม่สำเร็จ การ์ดมัลแวร์นั้นจะไม่ถูกกำจัดและยังคงอยู่ที่เดิมนะคะ เป้าหมายการเล่น เกมนี้เป็นเกมช่วยกัน ผู้เล่นทุกคนจะต้องช่วยกันทำภารกิจให้สำเร็จ โดยผู้เล่นจะต้องวางแผ่นโปรแกรมเพื่อตามหาการ์ดข้อมูลให้ตรงตามสัญลักษณ์ในการ์ดภารกิจ เช่น การ์ดภารกิจใบนี้ต้องการการ์ดข้อมูลสี่เหลี่ยมสามอัน และวงกลมสองอัน ผู้เล่นทุกคนจะชนะก็ต่อเมื่อ ผู้เล่นสามารถทำการ์ดภารกิจสำเร็จลุร่วงตามที่กำหนดบนตาราง ภายในระยะเวลา หก รอบ ผู้เล่นทุกคนจะแพ้ก็ต่อเมื่อ ผู้เล่นทำการ์ดภารกิจได้ไม่ครบภายในระยะเวลาในการเล่น หก รอบ หรือมีมัลแวร์มากกว่า สอง ตัวบนบอร์ดแจ้งเตือน วิธีการเล่น เกมจะแบ่งออกเป็น สาม ช่วงดังนี้ หนึ่ง ช่วงรีชาร์จ ช่วงนี้ผู้เล่นทุกคนช่วยกันวางแผนการทำงาน โดยการนำแผ่นโปรแกรมและแผ่นตัวเลขมาจับคู่และวางไว้ด้วยกันบนบอร์ดผู้เล่นจำนวน สอง คู่ พร้อมๆกันทุกคน สอง ช่วง boost ผู้เล่นเริ่มทำตามคำสั่งของแผ่นโปรแกรมที่ได้วางไว้ทีละคน โดยเริ่มจากผู้เล่นที่ถือโทเค็นผู้เล่นคนแรก วนไปทางด้านซ้าย
สแกนไวรัสสองครั้ง อุ้ย
สุดยอด
จำไว้จำไว้
จำ
สุดยอด
จำไว้จำไว้
จำไว้จำ
สแกนอันไหนก็ได้
อันไหนรอบวงอะไรก็ได้ค่ะ
ได้งั้นก็ได้รอบวง
โอ้ย
โอเ
โอเ
เดา
อ่า
ค
ค
ดี
คว่ำลง
เอานี้
แล้วก็ดาวน์โหลด
หน้าตัวเองเลย
หน้าตัวเองหยิบไวรัส
หน้าตัวเอง
เปิดอันใหม่ลง
แล้วพี่เต้ยก็เปิดอันใหม่ลงมา
วาง
เอาหยิบอันใหม่
วางอันใหม่ลง
ใช่
วาง
อ่าโอเคค่ะ
โอเค
ไป
พี่สแกนไวรัสสอง เมื่อกี้ต้นสแกนอันไหนนะ
นี่
อันนี้กับอันนู้นใช่ไหมอันนี้ของใหม่
อันนี้
อันอันนี้อัน
อัน
อันนี้
อันนี้ของ
อันนั้น
ของ
ใหม่
อันนี้ของใหม่
ใหม่
อันนี้ของใหม่
อ่างั้นพี่สแกนไล่มา
ห้ามใส่ตัวนี้
อ่า
หนึ่ง สอง
โอเค
อ่า แล้วก็ดาวน์โหลดหนึ่ง
ดาวน์โหลดอะไรดีโจทย์
โจร สีเขียว สีเขียว อ่า
สีเขียวก็ได้สามเหลี่ยมก็ได้ใช่ไหม
อืม
เปิดอ่าน
ออกครบรอบก็เริ่มใหม่
สาม ช่วงเปลี่ยนรอบ เมื่อผู้เล่นทุกคนได้ทำตามคำสั่งของแผ่นโปรแกรมในช่วงบูตเสร็จแล้ว ให้มอบแผ่นผู้เล่นคนแรก ให้ผู้เล่นทางด้านซ้ายมือ จากนั้นขยับโทเค็นนับรอบไปยังช่องถัดไป ผู้เล่นทุกคนเล่นรอบที่สองและเริ่มเล่นช่วงรีชาร์จใหม่อีกครั้ง
ในรอบที่สองเราจะทำการเปิดการ์ดอัปเกรดหนึ่งใบ
คำสั่งพิเศษ เมื่อเริ่มรอบที่สอง สาม สี่ และห้า ผู้เล่นทุกคนจะได้รับความสามารถพิเศษจากการสุ่มเปิดการ์ดอัปเกรดขึ้นมาหนึ่งใบ โดยการ์ดอัปเกรดจะเปรียบเสมือนกับพลังพิเศษที่ผู้เล่นทุกคนสามารถใช้ความสามารถของการ์ดนี้ร่วมกันได้ และความสามารถจะอยู่ตลอดจนจบเกมนะคะ โดยผู้เล่นแต่ละคนสามารถเลือกใช้หรือไม่ใช้การ์ดอัปเกรดใบนั้นก็ได้ โดยการ์ดอัปเกรดจะมีทั้งหมด สาม แบบดังนี้ ฟังก์ชัน if เมื่อได้การ์ดคำสั่งประเภทนี้ ผู้เล่นที่สามารถทำตามเงื่อนไขที่ระบุบนการ์ดได้ จะได้รับความสามารถพิเศษของการ์ดใบนั้นโดยทันที เช่น เมื่อตัวละครของใครก็ตาม ยืนอยู่บนช่องสีฟ้า จะสามารถเลือกกำจัดไฟล์ได้หนึ่งใบทันที ฟังก์ชัน loop ผู้เล่นทุกคนจะได้รับการ์ด loop หนึ่งแผ่น โดยเมื่อผู้เล่นวางไว้หลังชุดคำสั่ง ผู้เล่นจะสามารถใช้คำสั่งนั้นได้อีกครั้งทันที ตามโปรแกรมและจำนวนครั้งที่วางไว้หน้าแผ่นลูป เช่น เขียนโปรแกรมเดินหน้าไว้สองครั้ง และวางแผ่นลูปไว้ทางด้านหลัง แบบนี้หมายความว่า ผู้เล่นจะได้เดินหน้าตัวละครรวมทั้งหมด สี่ ช่อง Extra Function ผู้เล่นทุกคนจะได้รับบอร์ดพิเศษ และแผ่นโปรแกรมพิเศษคนละหนึ่งชุด ผู้เล่นสามารถใช้งานได้โดยนำแผ่นโปรแกรมและแผ่นตัวเลขที่ต้องการใช้ไปวางไว้บนช่องของบอร์ดพิเศษ และนำแผ่นโปรแกรมพิเศษ วางไว้บนบอร์ดของผู้เล่นแทนการออกคำสั่ง ดังในตัวอย่าง แบบนี้หมายความว่า ผู้เล่นจะได้กำจัดไฟล์หนึ่งครั้ง และดาวน์โหลดสองครั้ง หลังจากนั้นจะลูปทำซ้ำอีกหนึ่งรอบ ก่อนที่จะเดินหน้าอีกหนึ่งช่องค่ะ
ก็ได้แล้วนี่ mission แรก
อ่า
เย้
ส่ง mission แรก
สแกนหนึ่งอัน หนึ่งใบ
เมื่อกี้นี่เหลือง
ใช่เนี่ยค่ะ
เหลือง
เหลือถ้าถ้าเหลืองมาจะปิดหนึ่งใบอะค่ะ
โอเค
จบหนึ่ง mission
เย้
โอเค ส่งอีกหนึ่ง mission
เหลืออีกแค่สองใบกับสองเกม
กับสองตาสองรอบ
เราต้องทำให้ได้
ให้มันได้เหลือง
เออ โอ้
อุ๊ยได้ด้วย
โอเค ครบไหมภารกิจ
ครบ
ครบ
อันไหน อันนี้ใช่ไหมโอเค
เย้ ใช่
เหลืออีกใบเดีย
อีกแค่ใบเดียวเท่านั้นเราก็จะทำกันได้แล้วค่ะทุกคน
ว ใบเดียว
หนูดาวน์โหลดหนึ่ง
เสร็จแล้วค่ะ
อ่า
จริงๆมันก็ได้แล้วปะ
ได้ชนะแล้วเย้
หลังจากที่เราได้เล่นบอร์ดเกมการศึกษา Code to Learn จบแล้วนะคะ สิ่งที่เราจะได้จากการเล่นบอร์ดเกม แน่นอนค่ะว่าจะต้องมีทั้งด้านความรู้ ทักษะ และเจตคติ ดังนี้ค่ะ ด้านความรู้ เข้าใจแนวคิด และคำสั่งพื้นฐานของการเขียนโปรแกรม ความรู้พื้นฐาน และการป้องกันปัญหาจากมัลแวร์ และสามารถแนะนำวิธีการป้องกันการติดมัลแวร์กับผู้อื่นได้ ด้านทักษะ ทักษะการคิดเชิงคำนวณ การพัฒนาทักษะการแก้ปัญหาและการวางแผน ทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรม ทักษะการคิดเชิงตรรกะ ด้านเจตคติ ตระหนักถึงอันตรายจากมัลแวร์ สร้างเจตคติที่ดีให้ผู้เรียน และช่วยให้ผู้เรียนไม่กลัวต่อการเรียนรู้เรื่องวิทยาการคอมพิวเตอร์ และการ coding พร้อมทั้งพัฒนาทักษะการเข้าสังคมและการสื่อสาร รวมไปถึงการสร้างมนุษยสัมพันธ์อันดี สร้างความสามัคคีระหว่างผู้เล่น ให้รู้จักแพ้ รู้จักชนะ และรู้จักอภัยค่ะ บอร์ดเกม Code to Learn ออกแบบการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน และสามารถเล่นสนุกได้ที่บ้าน มีคู่มือการเล่นที่อธิบายทีละขั้นตอน มีคู่มือครู พร้อมแผนการสอนรายชั้น และยังมีคำแนะนำสำหรับผู้ปกครองมาให้ในกล่องอีกด้วยนะคะ